สวัสดีครับ วันนี้กินเที่ยวกับอ๊อตเหมียวทัวร์อยู่กันที่ฮ่องกงนะครับ เราจะพาทุกๆท่านไปเที่ยวที่วัดแชกงหมิว หรือว่าวัดกังหันนะครับ วันนี้เราออกเดินทางจากที่พักกันเช้าหน่อยนะครับ ถนนในฮ่องกงค่อนข้างจะเดินทางสะดวก จะมีทั้งรถบัส รถไฟใต้ดิน รถราง รถไฟฟ้า ให้เราได้เลือกใช้แล้วแต่ความสะดวกของเพื่อนๆทุกท่าน แต่ที่เราพักเนี่ยนะครับ การเดินทางไปยังวัดแชกงหมิวของเราสะดวกทางรถบัสนะครับ เราก็จะนั่งรถบัสกันไป ตอนนี้ก็จะให้ทุกท่านได้ชมทิวทัศน์ของเมืองฮ่องกงไปเรื่อยๆนะครับ ว่าการจราจรเขาเป็นยังไง รถราเยอะไหม สังเกตบนท้องถนนนะครับ ก็จะมีรถสาธารณะนี่นะครับ รถบัสประจำทางวิ่งกันเยอะนะครับ รถส่วนตัวก็จะน้อย เพราะการขนส่งสาธารณะเขามีเยอะนะครับ คนฮ่องกงก็จะนิยมนั่งรถบัสรถเมล์นั่งรถไฟนะครับ แต่ที่เราเห็นก็จะมีแท็กซี่นะครับที่วิ่งกันอยู่สำหรับท่านที่มีธุระด่วนก็จะนั่งแท็กซี่ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าตำนานวัดแชกงหมิวให้ฟังนิดหน่อยนะครับ ตามตำนานเขากล่าวว่าเมื่อก่อนนะครับ เคยมีโจรสลัดยกทัพมาปล้นหมู่บ้านซ่าถิ่น ชาวบ้านแตกตื่นอพยพขนของหนีตายกันหมด ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับกำลังจะพาลูกหนีเหมือนกัน แต่ระหว่างทางเธอพบกับชายชรา ซึ่งมีเคราขาวยาวเฟื้อยเลยนะครับ ลักษณะน่าเกรงขาม ถามถ่ายเรื่องราวกับเธอ และชายชราก็ได้บอกให้หญิงคนนั้นกลับไปยังหมู่บ้าน และพับกังหันลมกระดาษให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้นำไปเสียบไว้หน้าหมู่บ้าน ต่อมาเมื่อโจรสลัดยกพลขึ้นไปที่หมู่บ้าน ก็ยกพลผ่านหมู่บ้านนั้นไป โดยที่ไม่แวะเข้าไปในหมู่บ้าน ทำให้ผู้คนในหมู่บ้านอยู่รอดปลอดภัย ชาวบ้านต่างพากันเชื่อว่าชายชราคนนั้นคือนายพลแชกง และหมู่บ้านนั้นต่อมาก็ได้ตั้งเป็นที่ตั้งของวัดกังหันลม บ้านเมืองที่นี่นะครับ เต็มไปด้วยตึกรามบ้านช่อง ตึกสูง หาบ้านชั้นเดียวสองชั้นเหมือนบ้านเราไม่ค่อยมีนะครับ รถเมล์แต่ละป้ายแต่ละสายก็จะมีป้ายหลักนะครับ ที่จะต้องไปจอด ที่ฮ่องกงเนี่ยนะครับ รถเมล์เขาเนี่ยค่อนข้างจะตรงเวลามากเลยนะครับ สมมุติว่าเราไปยืนรอรถเมล์ที่ป้ายรถเมล์เขาจะบอกว่ารถจะมาภายในอีกสิบนาที ถ้าคลาดเคลื่อนก็ไม่เกินหนึ่งนาทีนะครับ ถือว่าตรงเวลาดีมาก ตามท้องถนนในตัวเมืองที่เรานั่งรถผ่านมาเนี่ย ผู้คนเดินกันขวักไขว่นะครับ คนเยอะจริงๆครับ ไม่รู้ว่าชนชาติไหนบ้างล่ะครับ มาช้อปปิ้ง มาเดินเล่น คนจะเยอะมากตามในห้าง ถ้าเรานั่งรถไฟใต้ดิน เอ็ม ที อาร์ นะครับ ก็จะสามารถมาลงได้ที่สถานีแชกงได้เลยนะครับ ก็ขึ้นไปตามทางออกแชกง Temple จากนั้นก็เดินตามถนนไปอีกประมาณ สิบ นาทีนะครับ ภายในวัดนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่ของทางวัดจำหน่ายธูปและเครื่องบูชาต่างๆนะครับ เมื่อได้ธูปแล้วก็นำไปให้เจ้าหน้าที่จุดธูปที่ลานกว้าง เขียนชื่อที่อยู่ในใบสะเดาะเคราะห์ทำให้เกิดสิริมงคล ปัดเป่าเรื่องร้ายๆออกไปนะครับ วิธีการคารวะคือให้หันหน้าออกจากวัดกล่าวแจ้งฟ้าดินก่อน โดยบอกชื่อที่อยู่อายุและวัตถุประสงค์ที่มาทำบุญในครั้งนี้นะครับ จากนั้นก็นำธูปสามดอกไปปักที่กระถาง เมื่อเข้าไปยืนในศาลก็ให้ยืนอยู่เบื้องหน้ารูปปั้นของท่านแชกง อธิษฐาน ขอพรและมองหน้าของท่าน ทำพิธีหมุนกังหันแห่งโชคชะตาโดยใช้นิ้วชี้หมุนกังหันตามเข็มนาฬิกา ถ้าชีวิตในปีที่ผ่านมาไม่ดีก็ให้ใช้มือซ้าย หมุนด้านซ้ายไปขวา แต่ถ้าชีวิตดีอยู่แล้วก็ให้หมุนกลับจากขวาไปซ้าย เมื่อหมุนกังหันเสร็จแล้วให้มาตีกลองอีกสามครั้งดังๆ เพื่อให้เป็นที่รับรู้ของเทวดาฟ้าดินแล้วพรที่ขอนั้นก็จะประสบผลสำเร็จนะครับ สำหรับวันนี้กินเที่ยวกับอ๊อตเหมียวทัวร์ขอลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าเราจะไปเดินเล่นกันที่ตลาดนัดกลางคืนนะครับ ไปดูที่ว่าที่นี่เขาขายอะไรกันบ้าง โปรดกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ